หากเดินเข้ามาในซอยคานเรือครับย่านแจ้งวัฒนะปากเกร็ดครับก็จะเจอกับร้านก๋วยจั๊บอันเลื่องชื่อลือชาที่ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วไม่ใช่ใครที่ไหนครับกับร้านก๋วยจั๊บป้าจี่นั่นเองครับถือได้ว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารราคาย่อมเยาที่มีคุณภาพคับจออีกร้านเลยนะครับคุณผู้ชมผมจะบอกได้เลยนะครับว่าผมอิจฉาคนที่กำลังนั่งทานอยู่มากๆเลยครับแม่ดูครับอร่อยอร่อยจริงๆดูจากเครื่องที่ต้มอยู่ในหม้อนี่ก็รู้เลยครับถ้าตักใส่ปากก็จะได้ริมรสความอร่อยความละมุนครับแทบจะละลายในปากแถมยังมีหมูสามชั้นทอดที่ดูแล้วก็รู้เลยว่าถ้ากินแล้วจะฟินขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับเขายังเสิร์ฟไม่อั้นอีกด้วย เอาละครับถึงเวลารวมตัวประกอบร่างให้กลายเป็นก๋วยจั๊บสูตรโบราณแสนอร่อยกันแล้วครับจัดหมูสามชั้นไปเลยครับเน้นๆตามด้วยเต้าหู้ทอดที่กำลังจะซับน้ำซุปเอาไว้เวลาเรากินและเครื่องอื่นๆตบท้ายครับนี่ไม่ว่าจะเป็นเลือดและก็น้ำซุปสูตรเด็ดของทางร้านที่รับประกันว่าใครได้ลองต้องเป็นที่ติดอกติดใจอย่างแน่นอน
ก๋วยจั๊บป้าจี่นี่ร้านนี้ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยป้าขายนี่ลูกสาวขาย ก็มีก๋วยจั๊บนะคะน้ำข้นแล้วจะมีขนมปังหน้าหมูอะไรเงี้ยค่ะทำกันเองกิจกรรมในครอบครัว ก็อยากให้มาชิมนะคะก๋วยจั๊บโบราณค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมของก๋วยจั๊บป้าจี่ค่ะ ถ้ามาแล้วถ้าเกิดถามใครใครก็รู้จักค่ะ
บอกเลยนะครับว่ายิ่งกินก็ยิ่งหยุดไม่ได้เพราะรสชาติมันอร่อยจริงๆครับ ขอขอบคุณผงปรุงรสรสหนึ่ง เอาสติกเกอร์การันตีความอร่อยไปแปะไว้เลยครับเพื่อให้ยืนยันเลยนะครับว่าร้านนี้อร่อยจริงๆใครที่แวะเวียนมาอย่าลืมอุดหนุนก๋วยจั๊บป้าจี่ตามที่อยู่ตาม location นี้ได้เลยนะครับส่วนคราวหน้าครับอร่อยสุดซอยจะพาไปอร่อยและแซ่บที่ไหนกันต้องติดตามกันให้ดีนะครับกับอร่อยสุดซอยกันที่เพจกับข้าววันนี้ลาไปก่อนบาย
ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง